สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ได้ปลาตัวใหญ่ใหญ่นะคะ ทุกคน ก็เลยว่าจะทำกับข้าวนะคะ เย็นนี้เลยว่าจะนึ่งปลานะคะ แต่ว่าเผอิญว่าปลาก็ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีไข่ด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเลยจะแบ่งเป็น2เมนูนะคะ เมนูแรกนะคะก็จะ เป็นนึ่งปลาค่ะทุกคนเนาะ จะนึ่งปลานะคะ ตอนนี้ก็เตรียมผักเตรียมวัตถุดิบไว้ตำนะคะ เพื่อจะ คลุกเคล้าในตัวปลานะคะ ทุกคนก่อนนึ่งนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะผักของเรานะคะ ก็เตรียมแล้วก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเราก็เตรียมพริกนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ไว้ไปตำเป็นแจ่วด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตะไคร้นะคะ แล้วก็ข่านะคะ ทุกคนเราก็จะนำมาตำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลุกเคล้ากับปลานะคะ รวมถึงเกลือด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาตำกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะตำเครื่องก่อนเนาะแม่น้องก็จะใส่กระเทียมส่วนหนึ่งไปด้วยนะคะ ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็ ใส่เป็นข่านะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปตำด้วยกันค่ะ ค่ะ เราก็จะตำนะคะทุกคน ตำได้เลยจ้า
บอกใคร
ก็ จะละเอียดมากละเอียดน้อยก็ได้นะคะ ทุกคนเนาะ เพราะว่าเราจะนำมาคลุกกับตัวปลานะคะ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตตำแป๊บหนึ่งนะคะ
ถ้าเอาเมล็ดสีเขียวในสตอรี่ไปมันก็ใส่ในพื้นมันก็ตัวใหญ่สิ
ค่ะ
นี่ ไปทำก่อน
โอเค นะคะก็ตำไปค่ะทุกคน ตำไปก็จะเอาไปคลุกกับตัวปลานะคะ
ยูยี่ยูยี่ค่ะ
นี่ค่ะแม่น้องก็จะตำประมาณนี้ค่ะทุกคนไม่ได้ละเอียดมากนะคะ เดี๋ยวเราไว้คลุกกับตัวปลานะคะเนาะ เดี๋ยวแม่น้องจะไปล้างปลาอีกรอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่น้องโรยเกลือ เรียกว่าโรยเกลือไว้ล้างปลาอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็ล้างปลาด้วยเกลือมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมา แม่น้องก็จะโรยเกลือลงไปอีกนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราล้างนะคะ ทุกคน เราใส่เกลือล้าง ตอนนี้เราก็ใส่เกลือเพื่อ ไว้คลุกเคล้านะคะ ทุกคน จากนั้นก็เครื่องที่เราตำไว้เมื่อกี้ค่ะ ทุกคนใส่ลงไปจ้า ถ้าใครชอบใบมะกรูดนะคะ ทุกคนก็ใส่ไปด้วยนะก็ดีนะคะ จะได้หอมๆเนาะ แต่แม่น้องไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่า จะมีผักนึ่งไปด้วยหลายอย่างนะคะ กังวลคุณยาย คุณยายกังวลเดี๋ยวคุณยาย เพราะว่าคุณยายไม่ทานผักแบบ หลายๆชนิดรวมกันนะคะ รวมถึงใบมะกรูดหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะ นี่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าไปค่ะทุกคน แล้วแม่น้องก็จะใส่เป็น ผงปรุงรสด้วยนะคะ สักหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็จะใส่เป็น ซอสด้วยเล็กหน่อยนะคะ ทุกคน ซอสด้วยเล็กน้อย เป็นซอสฝาเขียวนะคะ ทุกคน เคล้าเข้ากันค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วเราก็ไปใส่ ซึ้งนึ่งหรือหวดนะคะ หรือหม้อนึ่งของเราได้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ แม่น้องมีเป็นตะไคร้นะคะ ที่เป็นท่อนๆเหลืออยู่นะคะ ก็จะใส่นึ่งไปด้วยค่ะทุกคน
พี่ซื้อถุงแบบนี้มาอีกนะอันนี้ชอบ
เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะเราก็เอาใบตองนะคะ ทุกคน มาวางแบบนี้เนาะ แล้วก็ค่อยใส่ปลาลงไปค่ะ แล้วก็นำปลาลงไปค่ะทุกคน ปลาของเราก็ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าปลาตัวใหญ่มากค่ะ เราก็นึ่งประมาณนี้นะคะ เราเก็บช่วงระหว่าง ด้านหัวของเขากับไข่นะคะ ไว้ต้มนะคะ ทุกคน ไว้แกง ไว้ต้มนั่นเองค่ะ น้องก็จะขอโรยเกลือนิดๆเพิ่มนะคะ ทุกคน จากนั้นเราก็จะวางผักลงไปค่ะ เผอิญกะหล่ำแม่น้องก็เหลือประมาณ1ชิ้นประมาณเท่านี้นะคะ เราก็จะใส่ไปด้วยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ใส่ไปนะคะ แล้วก็ จะมีเป็น ผักกาดนะคะ ทุกคน ผักกาด ก็ใส่โปะไปเลยนะคะ โปะด้านบนไปเลยนะคะ โรยเกลือนิดหน่อยค่ะทุกคน พริกหยวกค่ะทุกคน แล้วก็ต้นหอมค่ะทุกคนใส่ไปเลยนะคะ หรือว่าเราจะตัดสักหน่อยก็ได้นะคะ ต้นหอมเนาะ แล้วก็ใส่เป็นพริกกระเทียมค่ะ แม่น้องก็ตัดต้นหอมสักนิดหนึ่งค่ะทุกคน จะได้สั้นๆหน่อย แล้วก็ใส่เป็น พริกนะคะ พริกกระเทียมแล้วก็มะเขือเทศค่ะ เนี่ยค่ะใส่แบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้แม่น้องก็ ติดไฟเตาถ่านนะคะพร้อมกับต้มน้ำรอไว้แล้วนะคะเราก็จะเอาเนี่ยแหละค่ะ ซึงของเรานะคะไปใส่ได้เลยจ้า อ๋อไม่ใช่ซึงนะคะหวดนะคะทุกคนเราก็จะเอาหวดนะคะที่เราใส่ปลาใส่ผักนะคะไปนึ่งได้เลยค่ะเนี่ยค่ะตอนนี้เราก็ ใส่ลงไปนึ่งแล้วนะคะทุกคนก็หาฝามาปิดด้วยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ผักของเราก็จะได้สุกไวปลาของเราก็จะได้สุกไวนะคะนี่ค่ะ ไฟของเราก็เริ่มติดแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็รอนะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้ก็รอสุกนะคะรอก่อนจ้า เนี่ยค่ะตอนนี้ก็เริ่มค่ำเปิดไฟกันแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะนี่ค่ะ นึ่งปลาของเรา ผักด้านบนน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะแม่น้องก็จะตักเป็นมะเขือเทศพริกกระเทียมนะคะไปตำแจ่วค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะตอนนี้เราก็ตักมาแล้วนะคะแม่น้องก็นึ่งพริกหยวกไปด้วยนะคะก็จะตำใส่ไปด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็แกะกระเทียม นำพริกลงครกนะคะแล้วก็ตำได้เลยนะคะทุกคน ก็ ส่วนมากแล้วนะคะเวลาแม่น้องได้ ทำคลิปเนาะแล้วก็ ลงเป็นปลานึ่งบ่อยๆนะคะเราก็จะได้ตำน้ำจิ้มให้พี่ๆดูกันแล้วบ่อยๆแล้วเหมือนกันนะคะทุกคนเนาะ ไม่รู้ว่าพี่ๆจะเบื่อกันหรือเปล่านะคะกับการตำแจ่วมะเขือเทศเนี่ยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เพราะว่าเป็นแจ่วที่เราชอบทานกันนะคะเราก็เลยจะ บ่อยนิดนึงนะคะ บ่อยกับตำแจ่วมะเขือเทศนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนก็ตำไปค่ะทุกคน ตำพริกกระเทียมนะคะไปก่อนเนาะให้ละเอียดสักหน่อยก่อนค่ะทุกคน
เนี่ยก็ เนี่ย
โอเค
เราคุณหมอเขามาให้ เนี่ย
โอ้โหอะไรเนาะ
ทาราเร็วทา บานานี่นี่นี่ บานานี่
เนี่ยนะคะก็จะตำยากนิดนึงนะคะก็ต้องค่อยๆตำไปนะคะทุกคนก็ระวังจะกระเด็นเข้าตาด้วยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ
อ้าว อ้าว
นะคะใส่มะเขือเทศลงไปแล้วก็ค่อยๆนะคะทุกคน ค่อยๆกดเนาะเดี๋ยวจะกระเด็นนะคะ
เอา
จากนั้นก็ใส่เป็นผงชูรสค่ะมากน้อยตามใจค่ะ ปรุงรสแบบที่เราชอบนะคะ จากนั้นก็น้ำปลาร้าค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ความเปรี้ยวนะคะจากมะเขือเทศแล้วนะคะหรือท่านไหนที่อยากให้เปรี้ยวมากกว่านี้นะคะก็สามารถใส่เป็น มะนาวได้นะคะทุกคนบีบน้ำมะนาวลงไปเนาะประมาณนี้ค่ะ
Cooking.
เนี่ยค่ะทุกคนแจ่วของเราเสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับแจ่วค่ะตอนนี้ก็รอปลานึ่งสุกค่ะทุกคนนี่หน้าตาแจ่วแม่น้องก็ประมาณนี้นะคะทุกคนชิมดูแล้วอร่อยมากนะคะหรือว่าถ้าน้ำปลาร้าเราไม่ใส่ไปแล้วเราไม่ได้เค็มมากนะคะเราสามารถใส่เป็น น้ำปลานะคะเพิ่มได้ด้วยนะคะทุกคนประมาณนี้จ้า เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะก็ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเราตำน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะน้ำจิ้มเราเสร็จแล้วนะคะนี่ผักของเราก็น่าจะเปื่อยดีแล้วนะคะปลาของเราก็น่าจะสุกดีแล้วด้วยเหมือนกันนะคะก็นึ่งมานานพอสมควรแล้วค่ะทุกคนก็เดี๋ยวมานำลงกันเลยจ้า นะคะเราก็จับหูหิ้วใบตองนะคะถือมาเลยแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ย ใส่ไปเลยแบบนี้ค่ะทุกคนมาดูสิ เดี๋ยวเรามาดูปลากันหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนนี่ ไม่ได้ตัดต่อนะคะทุกคนนี่ปลาของเราน่าทานมากเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ เนี่ยค่ะเราก็ยกขึ้นมาทั้งใบตองเลยนะคะทุกคนคะ ผักของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะประมาณนี้เลยค่ะ ผักเราก็ มอง ดูคล้ายเหมือนไม่สุกนะคะทุกคนแต่ว่าสุกแล้วนะคะแล้วก็ กำลังแบบพอดีนะคะไม่เละนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะผักของเราพอดีเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนปลาช่อนนึ่งค่ะ เราก็จับใบตองนะคะ ทุกคนทั้งสองข้างนะคะ ทุกคนแล้วเราก็หิ้วมาเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่จานได้แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสิร์ฟค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปลาช่อนนึ่งของเรานะคะ เครื่องเราก็จุๆอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็ทั้งข่าตะไคร้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ผักของเราก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วของเราค่ะ ทุกคน เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอตัวไปกินปลานึ่งก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ